สวัสดีครับนะครับ สุขภาพวันละตอนตอนที่ เก้าสิบ นะครับอ่ารอบนี้นะครับจะมาพูดกันถึง กระแสฮิตอย่างหนึ่งตอนนี้เลยถ้าใครรักสุขภาพก็ต้องเป็น ไบโอติกแน่นอนถูกไหมครับไบโอติกซินไบโอติกโปรไบโอติกนะครับหรือพรีไบโอติกวันนี้พี่เบสจะมาอธิบายให้ฟัง เข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็ดียังไงทำไมมันถึงสำคัญนะครับใคร ใครรักสุขภาพใครกำลังหาฟังก์ชันใหม่ๆนะครับในการดูแลสุขภาพแล้วก็ปลอดภัยเป็นธรรมชาตินะครับก็ไลฟ์นี้แล้วก็ไลฟ์นี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับบอกเลยก็ได้ครับ โปรโมชั่นของไลฟ์นี้ก็คือซื้อหนึ่งกระปุกนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทสามสิบเม็ดนะครับคุณจะได้โอ้ยเว้ยคุณ คุณ คุณจะได้คุณจะได้แถมฟรีอีกสองกระปุกนะครับเป็นสามกระปุกเนี่ย จ่ายจ่ายสามกระปุก จ่ายหนึ่งกระปุก ได้สามกระปุกนะครับราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับฟังไม่ผิดนะฮะย้ำอีกรอบนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งกระปุกมีสามสิบเม็ดนะครับเป็นผักเม็ดเสริมโปรไบโอติกและ antioxidant จากเซเว่นเบอร์รี่แล้วก็เสริมวิตามินซีวิตามิน บี แล้วก็ zinc นะครับทั้งหมดทั้งมวลมีเหตุและผลนะครับแต่หลักๆที่เราจะนำเสนอก็คือผักเม็ดซึ่งตัวนี้เป็นผักเม็ดที่ถือว่า ก็ต้องบอกตรงๆว่าดีที่สุดใน ถ้าถ้าในในมุมผมส่วนตัวแล้วกันนะผมว่าดีที่สุดในโลกตอนนี้โอเคไหมนะครับเดี๋ยวจะไปไล่ไล่เรียงให้ฟัง แต่ก่อนอื่นนะครับก็ กดไลค์กดแชร์นิดนึงแล้วก็ใครอยากได้สินค้า รอบนี้จะเหลือสามร้อยกระปุกนะครับก่อนที่สินค้าจะขาดประมาณสักสิบห้าวันนะครับแล้วก็จะส่งมาใหม่ แต่ไม่แน่ใจว่าส่งมาใหม่แล้วโปรโมชั่นจะยังอยู่ไหมนะครับหนึ่งแถมสองแบบนี้เป็นโปรเปิดตัวนะครับโอเคนะครับ ก็นะครับพอดีผมทำสคริปต์พูดมานะครับ อย่างแรกเลยครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ขออนุญาตเล่าแบบง่ายที่สุดเลยเพราะเรื่องที่ผมจะพูดมันคือต้นตอของสุขภาพ ที่ยั่งยืนนะครับคือ คุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพมาสักพักหนึ่งพี่เบสกับพี่เกดนะครับแล้วก็หลายๆคนที่รู้จักเนี่ย ก็จริงๆก็เริ่มดูแลสุขภาพมาเป็นสิบปีนะผมว่ามีมีสิบปีแต่ ต้องบอกว่าเป็นการดูแลสุขภาพแบบล้มลุกคลุกคลานคือคือใครพูดอะไรก็ก็ทำ เห็นว่าดีเข้าใจว่าดีก็ทำแต่สุดท้ายอะครับการกินอาหารดีนอนดีนอนครบวิตามินก็กินแต่ยังรู้สึกเพลียง่ายขับถ่ายไม่ดีผิวหมองสมองเบลออันนี้ใช่ คือใครเป็นไม่รู้แต่ผมอ่ะเป็น คือวิตามินเนี่ยก็ซื้อเต็มบ้านอ่ะ ใครไปมีวิตามินเต็มบ้านพิมพ์มาบอกมั้งนะ แล้วก็ก็นอนก็ดีนะ ก็ดีกินกินเนี่ยดีแน่นอนนะครับ กินเนี่ยดีแน่นอน เพราะว่าผมผมกินอ่ากินผักกินอะไรคือกินปลากิน ผมอยู่เพชรบูรณ์เนี่ย เมี่ยงปลาเผาอะไรอย่างเงี้ยจะกินจะกินเป็นประจำแล้วก็เพชรบูรณ์เนี่ย อาหารส่วนมากมันจะเป็นอาหารธรรมชาติค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับ ผมอยู่หล่มสักก็ ปลาย่างอะไรแถวเนี้ยผักลวกน้ำจิ้ม แต่แต่แต่อันนี้เรื่องจริงคือ คือร่างกายมันก็ดีอะแต่มัน มันไม่ได้เออมันไม่ได้เหมือนอย่างที่เราคิดเนาะนะครับผมผมจะเฉลยว่ามันยังไม่ใช่เหตุผลที่เราดูแลแต่มันแต่อันนี้ ผมจะเฉลยว่ามันไม่ใช่เพราะเราไม่ดูแลแต่มันคือลำไส้เราไม่พร้อมนี่อันนี้สำคัญมากลำไส้ไม่พร้อมนะครับแล้วก็ ผมว่า สัก สาม สี่ ห้า ปีหลังเนี่ย คงมีคนดูแลสุขภาพเยอะแต่ทำไมมันไม่ไปหน้ามาหลังคือมัน มันเหมือนมันไม่มันไม่ดีที่สุด เขาก็เลยเริ่มไปค้นหาว่าเออทำไมบางคนดีทำไมบางคนไม่ดี อ๋อมันอยู่ที่ลำไส้เพราะลำไส้มันคือตัวดูดซึมคือมันเหมือนกับ ท่อน้ำมันตันหรือฟองน้ำมันเต็มอะครับคือการดูดซึมสารอาหารมันคงไม่เข้าหรือเข้าได้ไม่ดีหรือถึงแม้จะดีมันก็ไม่พร้อมที่จะใช้เหมือนฟองน้ำเก่าๆนึกภาพตามนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับทีนี้ เขาก็เลยเอ่อเริ่มตื่นตัวเรื่อง gut health gut health ก็คือระบบลำไส้ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ระบบลำไส้นี่แหละมันคือต้นทางของผิวดีสมองดีขับถ่ายดีภูมิคุ้มกันดีคือลำไส้ดีทุกอย่างดีนะครับ ทีนี้ไอ้ไอ้ที่มาที่ไปทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เขาบอกอ่าผมจะเล่าอย่างนี้ อ่าอย่างแรกคุณต้องเข้าใจคำว่าไบโอติกก่อนนะครับคำว่าไบโอติกก่อน อ่าไบโอติกนะครับ จะให้รู้จักแค่สามคำพอนะครับคำแรกก็คือ อ่าคำว่าไบโอติกหรือกลุ่มจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เรามีทั้งดี และไม่ดีนะครับและเราต้องคอยเติมให้สมดุล ถ้ามีไม่ดีเยอะท้องเสียผื่นขึ้นปวดหัวเป็นไข้มีอาการป่วย มวนท้องนำไปสู่ระบบที่จะอักเสบในร่างกายต่างๆซึ่งนำไปสู่ก่อให้เกิดโรคต่างๆนะครับ ทีนี้ คำว่าไบโอติกจะมีอยู่สามคำหนึ่งคือ pre biotic pre biotic แปลว่าอาหารอาหารนะฮะ pre คืออาหารจุลินทรีย์ดีจุลินทรีย์กินอะไรเป็นอาหารก็ผักครับผลไม้พืชที่มีกากใยไฟเบอร์หรือที่มีเนื้อผักตามธรรมชาติไฟเบอร์สังเคราะห์ไม่กินนะฮะแล้วก็ผลไม้ที่คั้นเฉพาะน้ำก็ไม่กินนะฮะ จุลินทรีย์เนี่ยมันจะกินเนื้อผัก จำง่ายๆเลยมันกินเนื้อผักเนื้อพืชกินเนื้อพืชแล้วกันเดี๋ยวผลไม้ก็ได้ แต่เป็นส่วนของเนื้อนะครับเป็นส่วนของเนื้อนะครับเป็นส่วนของเนื้อทีนี้ ไอ้พรีไบโอติกเนี่ยมันลงไปแล้วมันทำอะไรมันไม่ทำอะไรเลยครับแต่มันจะไปเป็นอาหารของตัวที่สำคัญคือโปร ไบโอติกนะครับโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ตัวเป็นๆเดินได้ถ้าเอากล้องส่องนี่เดินได้นะฮะ ที่เข้าไปในลำไส้แล้ว ทำงานเช่นแลคโตบาซิลลัสของยาคูถูกไหมครับแล้วก็มี ไบฟิโดแบคทีเรียนะครับมีอื่นๆอีกนะครับลำไส้เราจะมีแบคทีเรียที่ดีและไม่ดีแต่ถ้าเรามีแบบไม่ดีร่างกายจะอ่อนแอทุกระบบโอเคไหมแต่ถ้าเกิดแบบดีน้อยนะครับร่างกายเราจะไม่มีตัวตัวทำงานคืออย่างนี้ มนุษย์เนี่ยมันประกอบด้วยเซลล์และจุลินทรีย์มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ มันเป็นมวลรวม ตัวที่มันทำให้เราแข็งแรงหรือแตกต่าง คือกระบวนการของไบโอติกหรือจุลินทรีย์ในลำไส้ทีนี้ ถ้าเรากินเคมีเยอะกินเหล้าสูบบุหรี่ กิน ultra processed food จุลินทรีย์มันตายนึกง่ายๆครับสิ่งมีชีวิตเมื่อมันเหมือนมันเหมือน แมลงที่โดนยาฆ่าแมลงอ่ะคือ เวลาเราปลูกอ่ะเราเราเวลาเราปลูกผักออร์แกนิกผักอินทรีย์เนี่ย เวลาเราเอาสารเคมีไปฉีด ไอ้แมลงที่มันดีอ่ะ มันตายด้วยนะครับแมลงที่มันดีก็คือแมลงที่มันเป็นตัวที่กินหนอนอ่ะอ่ะอย่างแมลงปออย่างเงี้ยแมลงปอกินหนอน แต่ถ้าเกิดเราฉีดยาฆ่าแมลงแมลงปอตาย หนอนเต็มคือเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเรากินเคมีหรือเราดูแลไม่ดีจุลินทรีย์หรือกินหรือไม่กินผักเลยเนี่ยจุลินทรีย์มันตายพอจุลินทรีย์มันตายร่างกายอ่อนแอลงคือจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นผลของมวลรวมของระบบชีวะในร่างกายโอเคไหมประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปง่ายๆร่างกายเนี่ยตลอดมนุษย์ที่มีมาประมาณ สองหมื่น กว่าปีถ้าเกิดรวมสมัยเราเป็นลิงด้วยก็ สองแสน สี่แสน ปี
คุณรัตติกร ทานมาเกือบสามเดือนแล้วค่ะ สร้างภูมิคุ้มกันดีเลย
โอ้โหขอบคุณมากครับคุณรัติกรครับขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยว ถ้าขนาดนี้แล้วต้องมีของแถมคุณรัติกรอยากทานอะไรบอกผมมาผมให้ฟรีหนึ่งชิ้นจริงๆผมไม่มีหน้ามานะฮะนี่ผมดีใจมากเลยคุณรัติกรขอบคุณมากนะครับ ผมก็ทานเองผมผมทานวันละสามเม็ดนะและใครรู้จักแม่ผมที่ผมจับทานเลยนะนะครับอ่าโอเค แล้วก็เอ่อ เอ่อขอบคุณมากแม่ตกใจนิดหน่อยนะครับคุณรัติกรอยากได้สินค้าตัวไหนบอกผมได้เลยผมจะให้ฟรีหนึ่งชิ้นเดี๋ยวส่งไปเป็นของขวัญนะครับ เอ่อ ถ้าถ้าคุณรัติกรอยากได้เวกเดย์เอาไปเลยผมให้เลยสองกระปุกจริงๆนะครับเนี่ยผมให้สองกระปุกเลย นะครับคุณรัติกรอยากได้อะไรบอกมาเลยทุกอย่าง อ่ะ ทีนี้พอกลับมาเหมือนเดิมคือมันก็คือเหตุผลที่ว่าเราบอกเอ๊ะทำไมเรากินผักแล้วแข็งแรงกินผักมันแข็งแรงครึ่งหนึ่ง แต่อีกครึ่งหนึ่งอ่ะจุลินทรีย์มันเอาไปกินแล้วจุลินทรีย์ทำให้เราแข็งแรงมันมีทั้งทางตรงและทางอ้อมเพราะฉะนั้นที่เขาพูดว่าพูดทางพูดจบไปเลยก็กินผักกินผลไม้สุขภาพแข็งแรงจริงๆแล้วมันไม่ได้แข็งแรงโดยตรงโอเคไหมนี่นี่เป็นความลับที่เขาเฉลยมาประมาณสักปีสองพันแปดนะครับแล้วก็ เมื่อมันอยู่ด้วยกัน เมื่อมันอยู่ด้วยกันเช่นเช่น นึกก่อน กิมจิอ่ากิมจิเนี่ยกิมจิเนี่ยไม่ใช่โปรไบโอติกกิมจิเป็นซินไบโอติกนะฮะ เพราะว่ากิมจิมีอะไรครับมีจุลินทรีย์แล้วก็มีอะไรครับผักกาดแครอทใช่ไหมนึกภาพตามนะฮะกิมจิอร่อยมากกิมจิกินดีมากนะแต่ต้องระวังโซเดียมนะ อ่ากิมจิเนี่ยมันจะมีทั้งพรีไบโอติกและโปรไบโอติกเป็นอยู่ด้วยกันกิมจิเป็นซินไบโอติกธรรมชาติคือมันรวมกันสองอันทีนี้ไอซินไบโอติกมันดียังไงล่ะเขาบอกอย่างนี้ครับซินไบโอติกเนี่ยเมื่อเราให้ทั้งจุลินทรีย์ดีและอาหารของมันไปพร้อมกันมันจะอยู่รอดได้ขยายผลทำงานดีขึ้นปรับสมดุลทุกอย่างได้เร็วกว่าเดิมหลายเท่านี่แหละมันคือความเจ๋งของซินไบโอติก ทีนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่ามันมีซินไบโอติก สิ่งที่เราจะเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเช่น สลัดผักเราเห็นฝรั่งทานไหมฮะเราฝรั่งทาน หอมใหญ่ มะเขือเทศแล้วก็พวกใบใบสลัดแล้วก็ราดด้วยอะไรครับราดด้วยโยเกิร์ตนั่นนั่นก็เป็นซินไบโอติกสำเร็จรูปอีกอันหนึ่ง ทีนี้ การทานแบบนี้มันจะได้จุลินทรีย์แค่บางอย่างมนุษย์ก็ไม่มนุษย์จะไม่ไม่ยอม พอเพียงอยู่แล้ว <laughs> คือไม่ยอมพอเราเราต้องหาเทคโนโลยีที่ช่วยให้เรา ดีขึ้น แก่ยากขึ้นตายยากขึ้นอันนี้คือมนุษย์เนาะเราถึงอายุยืนขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเช่นเดียวกันเลยครับ เราก็ต้องบอก วันนี้ยูสมายเนี่ยพัฒนาผงผักที่เป็นนาโน และเรามีผักมากถึงยี่สิบชนิดห้าสีซึ่งอันนี้มันคือสุดยอดของพรีไบโอติกอยู่แล้วเนอะไหม ผมก็เลยไอเดียว่า เมื่อก่อนลูกค้าบอกว่าเนี่ยเอาผักไปโรยโยเกิร์ตกินเนี่ยสุขภาพพี่ดีขึ้นมามากเลยผิวพี่แบบ ใสปิ๊งคือจากที่พี่เคยแพ้ภูมิแพ้บ่อยสิวขึ้นนะคืออาการทุกอย่างมันดีหมด ผมก็เลย ไปคุยกับคุณหมอหลายท่านก็บอกว่าอ๋อมันก็คือซินไบโอติกไง แล้วผมก็ถามเหมือนที่คุณถามอย่างเงี้ยครับคือซินไบโอติกคืออะไรนะครับแต่เขาก็ตอบแบบแบบเมื่อกี้แหละผมก็เลยคิดว่า ถ้าอย่างนั้น เราทำผักเป็นเม็ด แล้วเราหาโปรไบโอติกมาใส่มันก็น่าจะเจ๋งนี่นะก็ก็ก็ถามเพื่อนๆที่เขาทำเกี่ยวกับ ทั้งคุณหมอทั้งทั้งเภสัชทั้งอะไรก็ มันมีแหล่งโปรไบโอติกตอนนี้เห็นมีคนขายเยอะเอ๊ะเราเรามีแหล่งไหนดีที่สุดไหมเขาก็บอกว่า ถ้ามันครบนะแล้วมันแบบมันมันเอาอยู่อ่ะไต้หวันคุณเบสไต้หวันไต้หวันเนี่ยมันเป็นมันเป็นรวมสายพันธุ์ที่มันช่วยหมดคือผิวสมองขับถ่ายภูมิคุ้มกัน สายตาคือคือมันรวมไว้อ่ะคือคือคนจีนอ่ะเอาคุ้มไง คือคืออย่างนี้ครับ ผมแทรกนิดนึงได้ไหม ศาสตร์แพทย์ตะวันตกเนี่ยคือเป็นการเจ็บตรงไหนแก้ตรงนั้น แต่ศาสตร์แพทย์ตะวันออกเนี่ยคือ มวลรวมมวลรวมก็คือ แก้ภาพรวม แก้ภาพรวม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตัวโปรไบโอติกของไต้หวันเนี่ยเขาเลยเอาภาพรวมมาคือทั้งทั้งตัวต้องดีทั้งหมด แล้วก็เป็นสิบสายพันธุ์ที่ถือว่าเป็นพระเอกสุดของโลกแล้วเขาก็คิดไปต่อว่าแต่ถ้าเกิดกินเข้าไปแล้วมัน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 ลงไปไม่ถึงจุดที่มันอยู่อ่ะมันโดนกรดก่อนมันโดนหลายอย่างก่อนเชื้อมันตายเหมือนเรานึกถึงแบบถ้าเกิดเราเดินทางไปในหนังไซไฟนะเดินทางไปดวงดาวแล้วแบบไปร้อยคนอย่างเงี้ยถึงดาวแค่สองคนแหมมันก็กว่ามันจะพัฒนาก็นาน เขาก็เลยไปเอาเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า coating ฮะอันนี้สี่ชั้นเลยนะ coating ตัวไบโอติกเนี่ยเพื่อให้มันสามารถรักษาสภาพและไปไปฟื้นคืนชีพอยู่ในลำไส้ได้พร้อมอาหารนี่คือเทคโนโลยีไต้หวัน ผมฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยผม เอาเลยบอกเอามาเลยแล้วก็ผลิตออกมาครับขึ้นทะเบียนอย.ถูกกฎหมายเลยนะฮะ มีผักยี่สิบตัว โปรไบโอติกสิบตัวนะครับซึ่งตอนนี้ในในโลกเอาที่ผมรู้จักนะมันยังไม่มีใครทำนะฮะเพราะว่า คุณต้องมีสุดยอดสองอย่างถึงรวมกันได้นะผมมีคือผมอะ ภูมิใจแทนคนไทยเพราะเรามีผงผัก นาโนยี่สิบตัวอยู่ในมือห้าสีแล้วเราไปเอาของไต้หวันมาสิบตัวเป็นเป็นจุลินทรีย์รวมกัน แล้ว ช่วงกำลังผลิตเนี่ย ทดสอบเนี่ยเพื่อนบอกว่าแล้วทำไมไม่ไม่ใส่ antioxidant เพราะว่าในเมื่อในเมื่อคุณกินเข้าไปแล้วอ่ะ คือในกลุ่มผลไม้เนี่ยก็เป็นพรีไบโอติกแล้ว antioxidant พวกนี้มันจะไป boost ร่างกายขึ้นอีกระดับหนึ่งคือมัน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 ทำงานสามทางอะครับนึกออกไหมคือสามมิติ ก็เอา เอาก็สั่งมาใส่เพิ่มคือคุณต้องเข้าใจนะใส่เพิ่มทีนึงก็เพิ่มต้นทุนแต่ผมผมผมรู้ว่าตัวเนี้ย คนคนไม่ใช่คนไทยคนทั้งโลกอยากทานแล้วก็ตัวเองก็อยากทานอย่างเงี้ยคือเราเอาคุ้มไง ก็คิดว่าอ่ะแล้วแล้วอะไรที่มันจะขาดหรือมันต้องเติมให้มันให้มันแบบ ให้มันให้มันเต็มที่อ่ะ ไปถามไปถามดอกเตอร์ปริยพรนะครับมหิดลแกก็บอกว่า C B Zinc ต้องเติมอีกนิดหน่อยเพื่อให้มันมันทำงานสมบูรณ์เพราะว่า C เนี่ย C เนี่ย ถ้าไม่เติมด้วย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 สารสกัดธรรมชาติเข้าไปในผักในผลไม้เนี่ยมันค่อนข้าง drop อยู่แล้วและ B เนี่ยมันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการ boost brain booster ส่วน zinc มันเป็นมวลรวมนะครับมันเป็นตัวเชื่อมระบบในร่างกาย อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะงั้นเนี่ยกลายเป็นผักเม็ดห้ามิติ คือซื้อถึงได้ห้า แล้วก็ไปขึ้นทะเบียนอย.ถูกกฎหมายนะครับจำหน่ายอยู่วันนี้ก็ต้องบอกว่าเปิดมากี่ล็อตก็หมดทุกล็อตจริงๆอ่ะนะประมาณนี้เลยนะครับทีนี้ อ่าใส่อะไรบ้างนะผมเขียนมาแล้วผักห้าสียี่สิบชนิดเป็นพรีไบโอติกธรรมชาติโปรไบโอติกสิบสายพันธุ์เกรดพรีเมียมจากไต้หวันเบอร์รี่เจ็ดชนิดสารต้านอนุมูลอิสระฟื้นฟูระบบเซลล์ วิตามินซีวิตามินบีซิงค์เสริมภูมิคุ้มกันผิวสมอง บดละเอียดระดับนาโนดูดซึมง่ายในไม่กี่นาทีนะครับแล้วก็ fast active เลยทีนี้ มีคนถามว่า มีคนทานไหมแล้วมีรีวิวไหม อ่านะครับส่วนมากทานแล้วเหมือนที่คุณ เมื่อเมื่อสักครู่บอกเลยครับ อ่าคุณรัติกรบอกเลยถ่ายคล่องไม่ต้องเบ่งคือขอพูดตรงๆได้ไหม คือถ้าคุณทานประมาณ หนึ่งถึงสาม วันคุณต้องกินน้ำเยอะนะฮะ อ่ามวลอุจจาระเนี่ยมันจะฟูนุ่มอันนี้ยืนยันทุกคนพูดนะครับถ้าไม่ใช่เนี่ยต้องรอแล้วใส่น้ำเยอะๆนะครับแล้วเดินคือความลับของการกินซินไบโอติกคือกิน น้ำเยอะๆแล้วเดินหลังกินสักสิบนาทีเพื่อให้มันเขย่าขยับหน่อยนะครับแล้วก็มันจะมันจะโอ้โหมันสบายตัวมากนะครับแล้วก็อารมณ์จะดีขึ้นอย่างประหลาดใจไม่เหวี่ยงง่ายเหมือนก่อนฮอร์โมนดีไง คนที่เป็นใบทองควรเลยบางควรโอ้โหควรเลยเป็นใบทองนี่ควรเลยนาวเลยนะฮะนาวเลย ไม่เหนื่อยง่ายระหว่างวันรู้สึกเบาผู้บริหารต้องกินนะ ไม่งั้นช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีบางทีเนี่ยสมอง error หน้าใสผิวไม่หมองนะครับแล้วก็ ไม่ผมเขียนไว้เนาะผมเขียนว่า <laughs> มันมันไม่ใช่เวทมนต์นะครับมันก็คือการกินอย่างถูกต้องจริงๆนั่นเองเพียงแต่ว่าถ้าวันนี้เรา เราเราไม่สะดวกก็เราก็ซื้ออย่างนี้กินนะครับจริงๆเนี่ยผมก็กินทุกวันคือขนาดผมสะดวกนะกลางวันเนี่ยผมไปกินสลัดอกไก่ อ่าแล้วก็ ยำผักกูดยำผักกูดแล้วก็มีข้าวนิดหน่อยแล้วก็เป็นหมูสับทอดปลาเค็ม ก็ผักเยอะนะเขากินไม่เหลือเลยก็พอกินเสร็จปุ๊บก็เนี่ยสามเม็ด ทำอย่างนี้ทุกวัน หนึ่งเลยนะที่เห็นชัดๆเลยนะผอมลงขับถ่ายดีอารมณ์ดีแล้ว energy มาเต็มหมดแล้วผมไม่ป่วยนานมาก นะครับ ปิด วันนี้นะครับผมจะบอกอย่างนี้ครับวันนี้มีข่าวดีก็คือคนดูไลฟ์นี้นะครับเวกเดย์ยัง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 เป็นโปรเดิมคือซื้อหนึ่งกระปุกเก้าร้อยเก้าสิบบาทมีสามสิบเม็ดแถมสองกระปุก นะครับยังยังสามกระปุกเก้าร้อยเก้าสิบอยู่ยังมีอยู่นะครับจนกว่าจะประกาศว่าไม่มีหนึ่งกระปุกเนี่ยถ้าทานเอาผลลัพธ์ด่วนๆเลยก็หนึ่งเดือนถ้าทานเรื่อยๆหลังอาหารก็ได้สามเดือนเลยนะครับ ตกวันละสิบเอ็ดบาท จริงๆเนี่ยนี่ผมผมดีดมาให้เสร็จเลย สิบเอ็ดบาทเพื่ออะไรเพื่อฟื้นลำไส้ฟื้นสมองฟื้นผิวฟื้นพลังชีวิต ถ้าคุณเคยลองทานอาหารเสริมหลายตัวแล้วมันมันยังไม่ได้รู้สึกลองไปกระเดดูนะครับแล้วก็ต้องต้อง ผมว่าร่างกายจะขอบคุณคุณน่ะ <laughs> จริงๆนะครับ ทีนี้ผมอยากจะไปพูดถึงตัวตัวนี้ คือ เอ่อ คนที่ควรทาน คนที่ควรทานมีมีคนคุยกับคุยกับผมได้นะใครคุยกับผมในไลฟ์สดๆนี่เดี๋ยวมีพิเศษให้นะครับถ้าผม พูดอยู่ แล้ว คุณพี่ท่านนั้นคุณรัติการ
เดี๋ยวแจ้ง น่าจะแจ้งในแชทค่ะ
อ๋อโอเคโอเค นะครับ คืออย่างนี้เอ่อ สิบกลุ่มที่ทางการวิเคราะห์นะครับว่ามันจะเหมาะสมกับการทานเวกาเดย์ที่สุดเลยหนึ่งหนึ่งเลยนะหนึ่งเลยนะเขาบอกผู้มีปัญหาขับถ่ายเรื้อรังท้องผูกสะสม นะครับติดยาถ่าย อ่า อาการพวกนี้นะจะเป็นอาการปวดท้องเวลาถ่ายถ่ายยากถ่ายไม่สุด เคยเคยรู้สึกถ่ายไม่สุดไหมคือถ่ายแล้วรู้สึกว่า ไม่ไม่หมดเออประมาณเนี้ยนะครับ เอ่อเคยพึ่งยาถ่าย แต่กลัวผลข้างเคียงนะตัวนี้เขาเขียนไว้เลยเวกอเดย์มีใยอาหารบวกโปรไบโอติกช่วยขับถ่ายแบบธรรมชาตินะครับ เห็นผลไวรู้สึกเบาตัวภายใน หนึ่งถึงสาม วันเย็บย้ำนะถ้าเอา หนึ่งถึงสาม วันต้องกินสามเม็ดหลังอาหารแล้วกินน้ำเยอะๆน้ำเยอะๆนะฮะแล้วก็เดินหลังกินสักสิบนาที ข้อสอง กลุ่มนี้ก็เหมาะมากผู้หญิงวัยสี่สิบปีขึ้นไปมีอารมณ์แปรปรวนผิวโทรมฮอร์โมนเปลี่ยนนอนไม่หลับผิวไม่ใสนะครับอยากหาตัวช่วยฟื้นฟูแบบธรรมชาตินี่เลยเวกอเดย์ลดการอักเสบระดับเซลล์บำรุงผิวปรับสมดุลอารมณ์เหมาะสำหรับการฟื้นฟูร่างกายหลังอายุสี่สิบ คนที่สามที่ควรจะซื้อเลยคือคือเจ้าของกิจการเช่นผมและเพื่อนๆผู้บริหารทำงานหนักพักผ่อนน้อยสมองล้าถ้าเป็นคุณหรือเปล่า <laughs> ถ้าเป็นคุณเนี่ย นอนน้อยเครียดนะครับฮอร์โมนเพี้ยนใช้สมองทั้งวันไม่มีเวลาดูแลสุขภาพตัวนี้เลยมีสารอาหารจากพืชถึงยี่สิบชนิดนะครับห้าสีและมีเบอร์รี่อีกเจ็ดตัวสารต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ฟื้นฟูลำไส้ฟื้นฟูจากภายในฟื้นฟูพลังงานฟื้นฟูสมองโอ้โหนี่ ผมเนี่ยจะต้องวันละหกเม็ดนะในอนาคต <laughs> โอเคนะครับสี่ผู้สูงอายุที่ทานผักน้อยเคี้ยวยาก อันนี้แม่ผมเลย นะครับจริงๆห้าสิบใครคือใครที่กินผักแล้วปวดท้องแล้วเคี้ยวยากแล้วแล้วผักเจอผักน้อยมากในชีวิตซื้อเลยมีปัญหาเรื่องกินอาหารสดเคี้ยวลำบากนะครับเวกเดย์เป็นผักเม็ดบดละเอียดทานง่ายเหมาะสำหรับผู้ดูแลลำไส้ในผู้สูงวัยเห็นไหม ข้อห้า คนที่มีปัญหากรดไหลย้อนจากพฤติกรรมอ้าวมายังไงเนี่ยนะครับท้องอืดแน่นจุกบ่อยและไม่อยากพึ่งยาเวกเดย์ปรับสมดุลลำไส้ลดแก๊สลดแรงดันกระเพาะนะครับซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคกรดไหลย้อนเป็นตัวช่วยเสริมและปลอดภัยได้ผลในหลายคนด้วยนี่อันนี้เขียนเขียนไว้ข้อห้าข้อหก คนที่ชอบกินเนื้อ กินของมันกินของทอดเป็นประจำแล้วไม่ทานผักขาดผักขาดใยอาหารลำไส้ทำงานหนักมาก นี่นะฮะเวกาเดย์ก็จะเสริมไฟเบอร์นะครับแล้วก็พรีไบโอติกจากผักห้าสีลดภาวะลำไส้อักเสบสะสมลดภาวะไขมันเกาะลำไส้เกาะตับสะสมนะครับอ่าข้อเจ็ด คนที่เป็นสายคลีนสายลีนสายสุขภาพที่อยากดีท็อกลำไส้เป็นประจำมองหาผลิตภัณฑ์แบบคลีนปลอดภัยไม่มีน้ำตาลไม่ใช้สารสกัด ตัวนี้ก็เวกาเดย์เป็นสารที่ไม่มีการปรุงแต่งไม่มีน้ำตาลนะครับเหมาะกับการดูแลสุขภาพระยะยาวธรรมชาติคือกินได้ กินเป็นประจำเหมือนกิน ผักผักสลัดโรยทั่วไปเลยนะครับใส่ โยเกิร์ต ข้อแปดแม่บ้าน แม่บ้านที่อยากดูแลตัวเองและครอบครัวคือพูดง่ายๆคือเป็นแม่บ้านสายช้อปปิ้ง healthy รักลูกรักสามี บอกเลยถ้าหาอะไรที่ง่ายๆคือถ้ามันง่ายสุดมันก็ต้องอย่างนี้แหละครับเพราะว่าผมก็ให้ลูกสาวผมกินก็กินกินถ้าเด็กกินวันละเม็ดผู้ใหญ่กินวันละสามเม็ด หาอะไรทานง่ายเหมาะกับทุกคนเสริมผักเสริมไบโอติกเสริมวิตามินเนี่ยทานง่ายไม่ต้องชงไม่ต้องล้าง ก็สั่งชุดนี้ไปทานได้นะครับผู้ที่เคยลองอาหารเสริมหลายตัวแต่ไม่เห็นผลหมดศรัทธากับอาหารเสริมแบบเดิมๆอยากเลิกเคมีกินเคมีหนักมาก ใช้สารอาหารธรรมชาติแบบครบสูตรดีกว่าก็คือตัวเวกาเดย์รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงได้ภายใน สามถึงเจ็ด วันแล้วก็สุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้ายผู้ที่อยู่ระหว่างฟื้นฟูร่างกายหลังผ่าตัดหลังเจ็บป่วยอยากให้ร่างกายฟื้นเร็ว จากสภาวะอ่อนล้าเวกาเดย์นะครับตัวนี้จะเป็นผักที่ช่วยเสริมการดูดซึม สารอาหารเยอะ เพิ่มภูมิคุ้มกัน สมานแผลเสริมสารอาหารสำคัญให้ร่างกายฟื้นตัวไวได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งเคมีอ่าโหนี่สิบ สิบอ่ากลุ่มที่ควรทานแล้วก็ผลลัพธ์ก็อย่างที่บอกครับ มันฟื้นฟูเซลล์สารอาหารครบคือมันก็ครบถ้วนเหมือนไม่ไม่ไม่ได้ต่างอะไรกับการที่คุณกินผักห้าสีทุกวันกินผลไม้ทุกวันกินโยเกิร์ตทุกวันคือถ้าแต่ความเป็นจริงอ่ะมันทำไม่ได้ คือคือผมมั่นใจเพราะว่าผมอ่ะ ก็ก็พยายามทำทุกอย่างให้มัน ให้มันอยู่ในธรรมชาติจริงๆแต่มันทำไม่ได้มันมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ตลอดเวลา ตัวตัวนี้ออกแบบมาแก้ปัญหาคือคนที่อยากรักสุขภาพแล้วแล้วต้องแล้วไม่มีเวลาแล้วต้องการสุดทาง สุดทาง ผักห้าสียี่สิบชนิดโปรไบโอติกสุดยอดสิบตัวเบอร์รี่เจ็ดตัวนะครับแล้วก็วิตามินซีวิตามินบีแล้วก็ zinc นะครับไม่ได้ใส่เยอะใส่ใส่ให้เพียงพอกับการใช้งาน ในการประสานกันห้าพลังนะครับแล้วก็ เอ่ออย่าลืมทานน้ำเยอะๆแล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอกินแล้วต้องเดินด้วยนะต้องเดินอันนี้สำคัญต้องเดินนะครับพี่หมอท็อปฝากมาคือกินแล้วต้องเดินแล้วก็ต้องบอกงี้ ซื้อหนึ่งกระปุกสามสิบเม็ดเก้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ซื้อหนึ่งแถมสองย้ำอีกรอบนะฮะโปรโมชั่นนี้หมดหมดหมดเมื่อไหร่ก็คือประกาศหน้าเพจเลยไม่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 มีการเตรียมตัวเพราะว่า เราได้งบมาประจำในการทำการตลาดสินค้าใหม่นะครับเพราะถ้ามันถึงจุดที่โอเคเราก็ต้องลดงบลงทับธรรมชาติของธุรกิจอยู่แล้วผมว่าลูกลูกค้าทุกคนเราผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็น่าจะเป็นผู้บริหารน่าจะเป็น คนที่รักสุขภาพเนี่ยผมคิดว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่งเลยทุกคนที่ดูไลฟ์เราเนี่ยชัวร์แล้วเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า ตอนนี้เราเรา เราน่าจะถึงจุดที่อาจจะต้องลดมาเป็นหนึ่งแถมหนึ่งในอนาคตเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้หนึ่งแถมสองจัดกี่ชุดก็ได้นะผมไม่ได้ห่วงนะฮะก็คือหมดแล้วก็หมดเพราะว่าบางคนบางคนซื้อฝากแม่ฝากพ่อ มีอยู่บ้านหนึ่งซื้อไปสิบซื้อไปสิบห้ากระปุกเพราะว่ากินทุกคนนะครับก็ก็โอเคเพราะว่าก็คุ้มมากราคามันคุ้มอ่ะผมผมก็ซื้ออย่างนี้นะนะครับ ประมาณนี้ใครกำลังหา item เจ๋งๆเลยที่แบบมันมันมัน ผมว่ามันเป็น quick win healthy อ่ะ ก็กินตัวนี้แล้วก็ มันสุดยอดแล้วครับผมทำมาเพื่อ อย่างแรกคือบ้านผมกินเองก่อนผมอยากจะกินแบบนี้ผมว่ามันสุดทางแล้วก็อยากจะผมว่าไอเดียแบบผมเนี่ย ผมว่าเพื่อนๆหลายคนรวมถึงคนทั้งโลก ต้องก็ควรได้กินนะครับแล้วโลกควรจะรู้ว่าเนี่ย Product of Thailand นะครับเป็นสินค้าที่รวมนวัตกรรมไว้และ process ขึ้น product ขึ้นมาจากประเทศไทยโดยเฉพาะ based on based on ก็คือ Nano Veggie นะครับ Nano Veggie เป็น Superfine Vegetable Superfine Powder Original Thailand นะ เมืองไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมืองไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสุดยอดเลยของนวัตกรรม ฝากเอาไว้ใครอยากสั่งซื้อรีบกดได้เลยทุกช่องทางแล้วก็มีผมมีหมดเลยนะทุกทุกบ้านทุกแพลตฟอร์มทุกสีสั่งได้นะครับใช้คูปอง on top ได้สั่งทาง Facebook ก็ได้ทางทางบ้านเขียวบ้านชมพูบ้านเหลืองบ้านม่วงบ้านฟ้าบ้านส้มอะไรก็แล้วแต่สั่งได้เลย สุขภาพดี ด้วยวิธีง่ายๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ